ว่างั้น วันนั้นรู้สึกว่าอร่อยมากกับบรรยากาศ <laughs> ที่ ดู
ก็คอยแย้มมากินผลไม้เอ้ย
ดูนักท่องเที่ยวของเรานั้นมีความสุขมากๆเป็นการท่องเที่ยวที่ประหยัดประหยัดเนี่ย ตามสไตล์ของเขาละ
ว่ากินอิ่มแล้ว
โอเค
หลากหลาย หลากหลายสไตล์คนที่เดินเข้ามา
นี่ก็ดูบรรยากาศรอบๆตอนที่นั่งรับประทานอาหารกันจะมีคนเขาเดินกันขวักไขว่คนที่มาท่องเที่ยวเที่ยวท่องในวันนั้น ทุกคนดูมีความสุขดีมากเลยครับบรรยากาศวันนั้นอากาศเย็นดีมากเลย ลมเย็นสบายสบาย นักท่องเที่ยวตอนนี้รู้สึกว่าจะอิ่มแล้ว ดื่มน้ำเข้าไปแล้วนักท่องเที่ยวหญิงของเรา ที่ทิ้งขยะแล้ว ตอนนี้ก็เดินเอาขวดน้ำเพื่อจะไปทิ้งในถุงขยะ ที่เขาห้อยไว้ตามต้นไม้ รักษาความสะอาดด้วยกันอย่างนี้แหละนักท่องเที่ยวที่ดีของเรา แล้วเดินกลับมาโชว์ผลไม้หลังอาหารอีก <laughs> ดู นี่แอปเปิลลูกเล็กๆหน้าตาน่ารักน่ารักเหมือนกันนักท่องเที่ยวหญิงของเรานั่นแหละ โอเค
แซ่บตอนมันเก็บเลย
แบบตัวอยู่
จบแล้วการเดินทางอันโดดเดี่ยว จากวันนี้ทั้งสองกายเราจะใช้
เมื่อเดี๋ยวมาใส่เอา เนาะ
เออ
หัวใจเดียวต่อเติมความผูกพันที่เรามี
จังหน้าที่แล้ววะ
จะใช้ทุกนาทีเพื่อรักเธอ
ไม่เห็นเหรอ
เออ ไป
ตอนนี้อิ่มแล้วก็บอกว่าเดินทางต่อบอกว่า นั่นในระหว่างการท่องเที่ยวก็ต้องมีเจ้านี่ยังไงนักท่องเที่ยวผู้ยิ่งใหญ่ต้องมีเจ้า
ของเรามาแล้ว
หน้าที่ตำรวจมารักษาความปลอดภัยให้
ก็จะมีหน่วยรักษาความปลอดภัยมาด้วย
ระหว่างการรับประทานอาหาร
กินข้าว มาเพื่อ รักษาความปลอดภัยให้ นักเที่ยวท่อง ผู้ยิ่งใหญ่2คนได้กินข้าว
นั่นไง
หนึ่งความรัก
ข้างเน็ต
หมดใจนี้ฉั
พากย์ผิดหรือเปล่า
เอาละตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศที่ท่องเที่ยว ข้างแม่น้ำแซน ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแซนนี่ดูบรรยากาศแล้วมีกระลมแรงนักท่องเที่ยวสุภาพสตรีนะตอนนี้ก็สะพายกล้องเปิดหน้ากล้องแล้วคราวนี้ เริ่มที่จะทำหน้าที่เก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกัน ดู นี่จะบนสะพานแล้วก็ได้เห็นอยู่ไกลลิบคือหอไอเฟล แล้วก็ต้องดู คนที่เขาเดินขอบไก่แล้วก็ตาถ่ายตามถนนไปก่อนนะตอนนี้ อันนี้คือ เรือที่ รับนักท่องเที่ยวที่เดิน ทางในแม่น้ำแซน ที่พานักท่องเที่ยวต่างๆที่ซื้อตั๋วไปดูไปชมบรรยากาศข้างแม่น้ำแซนไปเรื่อยๆ
สองกายหัวใจเดียว
เดี๋ยว แล้วก็คราวนี้ก็ต่อมานักท่องเที่ยวของเราก็จะพามาเที่ยวนี่ ต่อมาก็มาดูบรรยากาศ การเขาโชว์ การ ช่วยตัวประกัน เขาจำลองเหตุการณ์เหมือนเหตุการณ์จริงที่มีการ ปล้นเรือแล้วก็จับตัวประกันไว้ในเรือตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นั่งฮอ ใช้ฮอที่จะมาช่วยตัวประกันแล้วก็จับผู้ร้าย ดูการปฏิบัติการของเขาครั้งนี้เหมือนจริงมากเลยเนี่ยนักท่องเที่ยวอยู่ที่นั่งอยู่ในเรือวันนั้นคงตื่นเต้นน่าดูเลย ดูศักยภาพของตำรวจประเทศฝรั่งเศสกันเขาทำงานขนาดนี่การซ้อม เหมือนจริงมากเลยนี่มีการจับผู้ร้ายได้แล้วหนึ่งคนที่ขึ้นไปบนฮอ แล้วก็ช่วยเหลือตัวประกันที่อยู่ในเรือได้
ยิ่งคิดฉันยิ่งท้อในใจ ก็ไม่รู้วันไหน ที่รู้คือมันคงไม่มีวัน เมื่อใจหนึ่งดวงไม่ต้องการ หัวใจอีกดวงก็ต้องไป น้ำมันซึมผ่าน ถูกดูดกลืนโดยพื้นทรายรักมันซึมผ่าน
ดูตอนนี้ก็ ช่วยตัวประกันแล้วก็จับผู้ร้ายได้เรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนเลยเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนเลยเธอไม่เปลี่ยนเลยยังไม่เห็นใจ น้ำตากี่ล้านหยด คงไม่มีความหมายหวานความรัก
นี่ก็ <coughs> อีกบรรยากาศหนึ่ง ที่หน่วยกู้ภัยทางทะเลที่จะมาช่วย ผู้ประสบภัยทางน้ำ รู้สึกว่าจะมีเรืออีกลำที่อยู่กลางแม่น้ำแสนก็รู้สึกว่าจะมีผู้ประสบอุบัติเหตุหรือว่าผู้ป่วย ในทางน้ำเขาต้องติดต่อให้ นั่นไงฮอมาแล้วลำสีเหลืองๆคือฮอของหน่วยกู้ภัย เหมือนคล้ายกับฮอที่มีเครื่องปฐมพยาบาลที่อยู่ในตัวที่ต้องมาช่วยผู้ประสบภัยหรือผู้ได้รับอุบัติเหตุในทางน้ำ เจ้าหน้าที่ของเขาก็ แล่นเรือรอบ แล้วก็แจ้งหน่วย ทางให้ฮอมารับ ให้ผู้ป่วยไปตอนนี้ได้ไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปบนหอรับ
บอกว่าฉันพอแล้วยิ่งคิดฉันยิ่งท้อในใจ ก็ไม่รู้วันไหน ที่รู้คือมันคงไม่มีวัน เมื่อใจหนึ่งดวงไม่ต้องการ หัวใจอีกดวงก็ต้องไป บอกว่าฉันพอแล้ว
ครับ นี่ก็อีกบรรยากาศหนึ่งของหน่วยกู้ภัยในทางบก คือการจำลองเหตุการณ์เหมือนกับคล้ายกับมีการวางระเบิดตรงกลางถนนตอนนี้ ให้รถหน่วยกู้ระเบิดเข้ามา แล้วก็ต้องถอยถอยถอยออกไป นี่เหมือนจำลองเหมือนกันกู้ระเบิด วันนั้นที่เดินไปดูเนี่ยมีโชคดีที่มีการแสดงแบบนี้ให้ได้ดู มีการซ้อมถึงได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูโอเค
ไปยืนเด้อ ได้จักรูปบ่ พอแล้วจ้า
มันเหลี่ยมตาแดง